คุณกำลังฟัง ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
สวัสดีชาวพอดแคสต์นะครับ นี่คือ ajeerang podcast episode หนึ่งครับ episode แรกของผมเลยก็ตื่นเต้นนิดหน่อย ไม่แน่ใจว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะสำหรับการอัดพอดแคสต์นะครับ แต่ว่าก็อยากลองทำครับ เพราะผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็คนเราอะครับมันมีเรื่องราวในชีวิตเนี่ยเยอะแยะไปหมด ผมคิดว่าถ้าเรามีช่องทางในการแชร์เรื่องราวต่างๆให้กับผู้คนเนี่ย และถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีมันก็น่าจะเป็นประโยชน์และพอดแคสต์เองก็เป็นช่องทางที่ผมเลือกช่องทางหนึ่งนะครับ จนเมื่ออะไรพร้อม ผมก็เลยลุกขึ้นมาทำนี่แหละ หลังจากศึกษาอยู่สักพัก ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับพอดแคสต์ของผมเนี่ยก็มีชื่อว่า ajeerang podcast นะครับ ซึ่งคำว่า ajeerang เนี่ยหมายถึงความไม่ยั่งยืนครับ ผมเชื่อว่าทุกสิ่งในโลกนี้มันมีอายุของมันนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของคน ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของอะไรก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราซึ่งเคยเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมันในลักษณะหนึ่ง ในความหมายหนึ่งเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะ ผมคิดว่าทุกๆอย่างมันจะมีความหมายใหม่ครับ มันอาจจะยังดีเหมือนเดิม มันอาจจะดีกว่าเดิม หรือมันอาจจะแย่ลงก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเองจำเป็นครับในการที่จะหนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนว่าทุกสิ่งมันไม่แน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องไม่ปักใจเชื่อ หรือยืนยันสิ่งที่เราเคยรู้เคยเห็นมาก่อนนะครับ ความเข้าใจผ่านประสบการณ์ก็ดีเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เวลามันเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องดูบริบทต่างๆครับ ดูข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ แล้วอาจจะต้องกลับไปพิจารณาสิ่งที่เราเคยเข้าใจว่ามันเคยเป็นแบบนั้นแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับมันอาจจะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะครับ เราจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข เพราะเราเข้าใจความไม่เหมือนเดิมของทุกๆอย่างรอบๆตัวเราครับ นั่นคือที่มาของคำว่า ajeerang โอเค พอรู้ที่ไปที่มาของพอดแคสต์ผมแล้วเนี่ย สำหรับหัวข้อที่จะพูดในเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็สามารถที่จะหยิบยกเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังได้ครับ เพราะว่าทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตได้อย่างตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะมีอยู่เรื่องนึงซึ่งผมคิดไว้ก่อนที่จะทำพอดแคสต์ว่าถ้ามีโอกาสแชร์ให้กับคนอื่นได้ฟังเนี่ย ผมก็อยากจะแชร์เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมเล่าให้นักศึกษาที่ผมสอนอยู่ฟังในทุกๆเทอมนะครับ ก็คือเรื่องของคุณสมบัติการเป็นพลเมืองครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเรายังต้องการคนที่มีความเป็นพลเมืองมากกว่านี้ เพื่อให้ประเทศเนี่ยไปต่อข้างหน้าได้นะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะแชร์ก็คือเรื่องของคุณสมบัติการเป็นพลเมือง ซึ่งมันอาจจะ เนื้อหาอาจจะดูหนักไปบ้างหรืออะไรไปบ้างนะครับ แต่ก็ ลองฟังดูก่อน มันจะมีทั้งหมดเจ็ดข้อ ผมจะพูดทีละข้อนะครับ episode ละข้อ แล้วเราลองดูครับว่าเราพอที่จะเรียนรู้แล้วนำสิ่งที่ฟังเนี่ยไป ใช้อะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์คิดว่าอย่างนั้น โอเคสำหรับ คุณสมบัติพลเมืองข้อแรกก็คือการเคารพกติกาครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างการเล่นฟุตบอล นะครับสำหรับเรื่องของกติกา ฟุตบอลเนี่ยมันจะมีอยู่สองฝั่ง แต่ละฝั่งเนี่ยจะต้องไปยิงประตูฝั่งตรงข้ามนะครับ ดังนั้นสองทีมเนี่ย มีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือแย่งลูกฟุตบอลเพื่อไปยิงฝ่ายตรงข้าม แต่อะไรที่ทำให้ทั้งสองทีมนี้ยังเล่นอยู่ในสนามเดียวกันได้ก็คือกติกาครับ ทั้งสองทีมเนี่ยอยู่บนกติกาเดียวกัน แล้วถ้าเกิดมีปัญหามีความรุนแรงเกิดขึ้น เขาจะใช้กติกาในการตัดสินครับว่า ใครจะต้องได้รับผลอย่างไรนะครับ เช่น ถ้าเราไปเตะฝ่ายตรงข้าม เราก็ต้องรับใบเหลืองไป แต่ว่าถ้าเกิดยังทำอีกก็จะโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม เหล่านี้คือกติกา ซึ่งทำให้กีฬามันยังสามารถแข่งขันไปได้ ย้อนกลับมามองในบ้านเมืองของเรานะครับ บ้านเมืองของเราก็มีกติกาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระดับประเทศ จนไปถึง กฎหมายในชีวิตประจำวัน เช่นกฎจราจร เราทุกคนอยู่ภายใต้กฎพวกนี้ครับ แล้วก็ต้อง เล่น เหมือนเล่นฟุตบอลนี่แหละครับ บนความต้องการที่แตกต่างกันของคนในสังคม ทุกคนก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งกติกาคือสิ่งที่ทำให้คนที่มีความคิด หรือมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันเนี่ยอยู่ร่วมกันได้ แต่ประเด็นก็คือ เรายังมีการละเมิดกติกาอยู่ โดยเห็นทั่วไปนะครับในสังคมบ้านเรา เรายังเห็นคนข้ามถนน ไม่ตรงทางม้าลาย เรายังเห็น หาบเร่แผงลอยบนฟุตบาทที่เขาห้ามขาย ยังเห็นรถที่จอดอยู่ข้างทางในที่ห้ามจอด เยอะแยะมากมายครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหานะครับ ซึ่งทำให้มันเกิดภาระของสังคมในการที่จะ move on ต่อไปได้ คำถามคือไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้หยุมหยิมหยุมหยิมการละเมิดกติกาเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ย มันมีผลอะไรมากมายนักเหรอ ถึงจะต้องมาโฟกัสกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เมื่อย้อนเข้าไปดูจริงๆมันเกิดจากทัศนคตินะครับ ความเข้าใจ ว่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโต มันเป็นเรื่องเล็กๆ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัญหานะครับ เป็นปัญหาที่ ทำให้เรื่องใหญ่ๆมันเกิด เพราะว่า พอเรื่องเล็กๆทำได้ เราก็จะคิดต่อไปในเรื่องที่มันใหญ่โตขึ้นครับ แล้ว มันก็จะเกิดการละเมิดกติกาเนี่ยในระดับที่เกิดผลกระทบในวงที่กว้างขึ้น มีผู้คนเดือดร้อนมากขึ้น ลากยาวไปจนถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาต่างๆนานา ทั้งหมดมันสะท้อนออกมาผ่าน mindset ของคนไทยครับ แล้วก็ถ้าจะย้อนไปดูสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เกิดกับเฉพาะคนอื่นนะครับ มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองด้วย ลองถามตัวเองดูว่า เราเคยทำอะไรที่เรียกว่าละเมิดกติกาเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไหมเช่น วิ่งข้ามถนนตรงที่ห้ามข้าม จอดรถในที่ห้ามจอด ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครเห็นหรอก ไม่เดือดร้อนใครหรอก เล็กนิดเล็กน้อยนิดเดียวไม่เห็นจะเป็นไรเลย ความคิดในหัวของเราแบบนี้นะครับ ที่เป็นสาเหตุหรือต้นเหตุให้สังคมเนี่ยมันขับเคลื่อนไม่ได้ เรา excuse ทุกอย่างที่เราทำครับ และเราก็มีเหตุผลให้กับตัวเองเสมอ และเมื่อทุกคนคิดแบบนี้ ปัญหามันก็เลยเกิดครับ ดังนั้นการเคารพกติกาจึงเป็นคุณสมบัติของพลเมืองข้อแรกนะครับ และวิธีการที่จะทำให้สังคมนี้เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันบนกติกาเดียวกันได้ ก็คือตัวเราเองต้องหยุดครับ หยุดการละเมิดกติกา เล็กๆน้อยๆที่เราคิดนั่นแหละครับ หยุดซะก่อน หยุดทำเท่าที่ทำได้ และผมเชื่อว่าถ้า เราหยุด คนรอบตัวเห็นเราแล้วเราหยุดตามนะครับ ทุกคนร่วมกันหยุดประเทศ ไปต่อได้ move on ได้ ก็ฝากไว้นะครับ เรื่องของกติกาไม่ใช่เรื่องยากเลย อยากให้ลองทำกันดู จากเรื่องเล็กๆนี่แหละครับ เชื่อผมเถอะมันจะกลายเป็นเรื่องที่ ดี แล้วก็เกิดผลในภาพรวมของประเทศได้อย่างแน่นอน อาจจะไม่ใช่ หนึ่ง ปี สอง ปี อาจจะ สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ ทำได้แล้วก็ปลูกฝังเยาวชน ปลูกฝังคนที่อยู่ที่บ้านเราด้วย และนั่นก็คือเรื่องราวของ ajeerang podcast ใน episode แรกเรื่องคุณสมบัติการเป็นพลเมือง ข้อที่หนึ่ง การเคารพกติกาครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แต่อาจจะดูซีเรียสนิดนึง เอาไว้ผมจะพยายามปรับโทน ปรับ รูปแบบให้ดี แล้วก็น่าฟังขึ้นละกันใน episode ต่อๆไปนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ แล้วพบกับ ajeerang podcast ได้ใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ